สวัสดีค่ะทุกคน ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่อง Miss Bee Germany ค่ะ วันนี้บีจะพาทุกคนมาปลูกผักนะคะ เดี๋ยวเราจะมาลงเมล็ดใส่ใน box นี้กันค่ะ แล้วก็จะมีใส่ในอ่าใน Topfen อ่าในนี้ด้วยนะคะ เขาเรียกว่าอะไรภาษาไทยลืม <laughs> แล้วก็บีจะใช้ดินเป็นดินตัวนี้ผสมกับดินที่ปลูกต้นพืชกินแมลงนะคะ บีจะปลูกอย่างเช่นมีพริก มีกะเพรา มีผักกาด โหระพา ถั่วลันเตา แล้วก็มีแตงกวาด้วยนะคะ แล้วก็มะเขือเทศค่ะ แล้วก็ถั่วฝักยาว เดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะคะว่าบีทำยังไง ไปดูกันเลยค่ะ โอเคค่ะ ก่อนอื่นบีจะพามาผสมดินก่อนนะคะ อย่างละครึ่งนะ อันนี้ก็จะเป็นดินที่ปลูกต้น Carnivorous Plant นะคะ เป็นต้นพืชกินแมลง บีก็จะเอามาผสมกันอย่างละครึ่ง เริ่มผสมเลยค่ะ โอเคค่ะ บีคิดว่าน่าจะเข้ากันดีแล้ว เดี๋ยวบีจะเริ่มใส่อันนี้ก่อนนะคะ ก็ใส่เม็ดนี้สองเม็ด บรรจุดิน ประมาณนี้ ไม่ต้องล้นมากนะคะ ประมาณนี้นะคะ เสร็จแล้วก็จะมาใส่อันนี้นะคะ เสร็จแล้วค่ะ โอเคค่ะ เจ้านายบีบอกว่าให้เอาดินออกหน่อยนะคะ ให้เหลือประมาณนี้ ให้เหลือประมาณนี้เนี่ยเราก็โรยเมล็ดได้ เพราะว่าถ้าเกิดเราใส่เต็มแล้วเวลาเอาเมล็ดใส่เวลารดน้ำแล้วเม็ดเมล็ดมันจะล้นออกแล้วมันจะไม่ไม่โตค่ะ เขาบอก แต่อันเนี้ยแบบนี้ได้ถือว่าโอเค เดี๋ยวเราจะมาฉีดน้ำกันก่อนนะคะ โอเคค่ะ มาโรยมะเขือเทศก่อนนะคะ อันนี้เสร็จแล้วเราก็มาฉีดน้ำอีกรอบนะคะ ต่อไปเรามาทำอันนี้นะคะ บล็อกนี้บีจะขอใส่เป็นพริกทั้งหมดค่ะ อันนี้เสร็จแล้วนะคะ มีพริก แล้วก็มีผักกาดรวมอยู่ด้วยสองชนิด ฉีดน้ำค่ะ โอเคค่ะ ต่อไปมาทำอันนี้นะคะ อันนี้จะเป็นต้นกะเพราดอกสีม่วงค่ะ แล้วก็จะเป็นโหระพานะคะ ต่อไปเป็นกะเพราต้นแบบเป็นพุ่มๆนะคะ ต่อไปเราจะปลูกผักชีค่ะ ต่อไปบีจะปลูกผักบุ้งนะคะ ต่อไปจะปลูกถั่วอันนี้นะคะ เขาเรียกว่าถั่วอะไรอะถั่วลันเตาปะคะ ตัวต่อด้วยแบบเล็กค่ะ ต่อด้วยแตงกวาค่ะ ต่อด้วยถั่วฝักยาวค่ะ ตอนนี้ก็เสร็จในถาดนี้แล้วนะคะ ทุกอย่าง แล้วก็มีชื่อเรียบร้อยค่ะ ถ้าไม่มีชื่อไม่ได้นะคะ บีจำไม่ได้นะคะ ว่าเป็นต้นอะไรเป็นต้นอะไร บีก็ไม่เก่งเรื่องปลูกต้นไม้นะคะ เดี๋ยวมาฉีดน้ำค่ะ ตอนนี้บีก็ทำเสร็จหมดแล้วนะคะ ทำเสร็จแล้วนะคะ มาให้กำลังใจผักของบีที่จะเจริญเติบโตนะคะ บีไม่เคยทำแบบนี้มาก่อนแบบคนเดียวนะคะ ทุกครั้งหัวหน้าบีจะเป็นคนช่วยสอนทุกอย่างทำทุกอย่างนะคะ ช่วยบี ครั้งนี้เป็นครั้งแรกที่บีทำคนเดียว บีเป็นมือใหม่ ถ้าบีทำอะไรผิดพลาดไปก็ขออภัยด้วยนะคะ แล้วก็เดี๋ยวบีจะมาอัปเดตให้ดูนะคะว่าเขาจะโตเมื่อไหร่ขึ้นยังไง เอาย้ายไปลงดินได้หรือยัง เดี๋ยวบีจะมาอัปเดตให้ดูวันหลังนะคะ แล้วก็เป็นกำลังใจให้บีได้ทำคลิปวิดีโอหน้าให้ทุกคนได้ดูอีกนะคะ วันนี้ขอบีขอลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย